สายเนื้อห้ามพลาด ร้านเลนกะสุกี้ยากิเปิดใหม่ย่านราชพฤกษ์ในโครงการเจอารีนากี้ยากิสไตล์คันไซเนื้อพรีเมียมที่เชฟสไลด์กันสดๆ
อยู่ สุ พร้อม
เนื้อรวมพรีเมียมเซตมีเนื้อคามิมูระวากิวออสเตรเลียและเนื้อชาโลเล่นี้เราเลือกเป็นซุปสุกี้ยากิเซตจะมีชุดผักรวมและไข่ไก่โมริทามะน้ำมันงาไข่นกกระทาข้าวสวยญี่ปุ่นและไอศกรีมเซตสั่งเป็นชุดหมูรวมมามี
จะ เซ ใน ผัก อีก จะ
3 ชั้นสันคอหมูคุโรบุตะหมูสันคออนามัยนี้เลือกเป็นน้ำซุปกระดูกหมูมา
และ เซต จะทาน
กับน้ำจิ้มงาและพอนสึนี้ก็จะมีไข่นกกระทาทอดเหมือนกัน
เซต โปรโมชั่น
คาโกชิมะวากิว A5 ราคาพิเศษ 690 ราคาปกติ
จาก
780 เพิ่มปริมาณเป็น
แถม
120 กรัมจากสุกี้ยากิและชาบูร้านก็มีเมนูข้าวด้วยนะแนะนำเซตข้าวหน้าเนื้อวากิวแฮมเบอร์เทนด้งข้าวหน้าเทมปุระซีฟู้ดมีกุ้งลายเสือและกุ้งธรรมดา
นอก ทาง นะ และ จะ
แซลมอนปลาคีสึไข่ไก่ผักรวมสาหร่ายวากาเมะและไข่ปลาแซลมอนเซตจะเสิร์ฟพร้อม
สา ทุก
appetizer ไม่อั้นสายเนื้อสายสุกี้ยากิชาบูมาลองกันได้ที่ร้านเลนกาสุกี้ยากิทุกวัน
อัน ตาม เปิด
11 โมงถึง 4 ทุ่มมีที่จอดรถสะดวก